สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีผู้เชี่ยวชาญในประเทศอังกฤษได้ออกมากล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสะพานในเมืองบัลติมอร์การที่เรือบรรทุกสินค้าเข้าไปชนสะพานจนทำให้สะพานนั้นเกิดการถล่มขึ้นมานั้นผู้เชี่ยวชาญมองว่าไม่ใช่เรื่องปกตินักนะครับเดวิดไนท์ที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญประจำสถาบันวิศวกรโยธาในประเทศอังกฤษได้ออกมาระบุนะครับว่าเหตุการณ์สะพานถล่มครั้งใหญ่เนื่องจากถูกเรือชนครั้งแรกในรอบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปีซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้เป็นเรื่องที่ผิดปกติมากๆเขาบอกว่ามันผิดปกติมากๆที่สะพานจะถล่มลงมาเพราะแรงกระแทกจากเรือเราเคยมีตัวอย่างของเรือที่ชนตอม่อสะพานแต่ปกติแล้วตอม่อจะถูกออกแบบมาเพื่อรองรับแรงกระแทกจากเรือได้ในระดับหนึ่งและจากการขนส่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในบริเวณนั้นนี่เป็นเหตุสะพานถล่มครั้งใหญ่เนื่องจากถูกเรือชนครั้งแรกรอบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปี ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าการสร้างสะพานใหม่จะใช้เวลานานประมาณ สิบแปด เดือนถึง สอง ปียังไม่นับช่วงเวลาออกแบบเพื่อวางแผนในการก่อสร้างสะพานใหม่ที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือจะต้องมีการสืบสวนอย่างละเอียดจากซากที่เหลืออยู่การสร้างสะพานใหม่จะใช้เวลานานเป็นไปได้ไหมว่าจะต้องมีการสร้างรากฐานใหม่และโครงสร้างใหม่ทั้งหมดแทนสะพานเดิมที่มีอยู่เขาบอกอีกว่าระยะเวลาก่อสร้างน่าจะอยู่ราวๆ สิบแปด เดือนถึง สอง ปีแต่ก่อนหน้านั้นจะต้องมีการออกแบบที่ต้องมีทีมวิศวกรโครงสร้างนักออกแบบและผู้ควบคุมงานก่อสร้างเพื่อวางแผนว่าจะสร้างสะพานนั้นอย่างไร ส่วนค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างสะพานใหม่นั้นเขาคาดว่าน่าจะใช้เงินจำนวนหลายร้อยล้านปอนด์โดยเขาอ้างอิงถึงกรณีซ่อมสะพานในภาคเหนือของประเทศอังกฤษไม่นานมานี้ซึ่งใช้งบประมาณราวหกร้อยล้านปอนด์หรือว่าประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทด้วยกัน ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวเมื่อเรือนั้นได้เข้าไปชนกับสะพานฟรานซิสกอตคีในเมืองบัลติมอร์รัฐแมริแลนด์ของสหรัฐอเมริกาจนทำให้มันพังถล่มลงมาล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยนะครับว่าจากการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ทางทะเลระบุนะครับว่าเรือสินค้าดาลี่ความสูง สองร้อยเก้าสิบ เมตรและบรรจุตู้คอนเทนเนอร์นับหมื่นตู้กำลังออกจากท่าเรือของเมืองแอนเวิร์ปนะครับมุ่งหน้าสู่ท่าเรือเบรเมอร์ฮาเฟนในประเทศเยอรมนีขณะกำลังแล่นมีรายงานว่าส่วนเรือนั้นไปเกี่ยวไปเหวี่ยงทำให้ท้ายเรือเสียดสีกับท่าเรือสร้างความเสียหายให้อย่างมากกับตัวเรือหลายเมตรซึ่งเรือลำนี้เป็นเรือลำเดียวกันนะครับที่ไปชนกับสะพานฟรานซิสกอตคีในเมืองบัลติมอร์ซึ่งก่อนหน้านี้เรือลำนี้เคยเกิดเหตุไปชนกับท่าเรือในเมืองแอนเวิร์ปในประเทศเบลเยียมเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับซึ่งหลายฝ่ายนั้นก็ตั้งคำถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับเรือลำดังกล่าวทำไมเคยเกิดเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งและครั้งนี้มาเกิดเหตุซ้ำและครั้งนี้ก็พบว่าการเกิดเหตุนั้นก็สร้างความเสียหายให้กับสะพานซึ่งเสียหายอย่างหนักเลยทีเดียวในขณะที่เรื่องของการค้นหาผู้ที่สูญหายนะครับซึ่งมีการรายงานว่าคนงานที่กำลังซ่อมสะพานอยู่นั้นได้ตกลงไปในแม่น้ำซึ่งเกิดการสูญหายไปหกคนล่าสุดนั้นทีมปฏิบัติการกู้ภัยได้ยุติการค้นหาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะคาดว่าทั้งหมดนั้นคงเสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ต่างประเทศนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ